สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม The Sims สี่นะคะ ในภาค Cottage Living กันใหม่เช่นเคยเนาะก็เออเนี่ยได้ไปซื้อไข่ สีขาวเอ้ยสีฟ้ามา เห็นปะ เนี่ยไข่อันเนี้ยมันซูมเข้าไปไม่ได้ โอเคก็ไปซื้อมานะคะเพราะว่าเห็นว่ามันสวยๆดี ก็เก็บเอาไว้ทำขนมสีเหลืองให้เจ้าลำมะกินนะคะ วันนี้น้องลำมะยังไม่ออกมานะ เดี๋ยวรอเออสำหรับคลิปนี้อ่ะแน่นะคะ ได้ไปอ่ะ อ่าลืมโอเคไม่เป็นไรก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะแบบอ่าไปหา อยากอยากได้เด็กสักคนนะคะอยากอยากได้แบบเด็กวัยเตาะแตะอะไรเงี้ยอยากรู้ว่าถ้าในภาคนี้แล้วเนี่ยมันจะแบบเป็นยังไงนะ หรือก็เดี๋ยวเราจะออกไป หากัน เออ save ก่อน เราจะให้ลาลิสไปที่ไหนดี เดี๋ยวเนี่ยจะให้ลาลิสไป อ่า ที่นี่ดีกว่านะคะทุกคนเป็นสวนสาธารณะเนาะ เรียกเป็นน้องลาลิสนะคะแล้วก็ไปเลย โอเค เดี๋ยวเอ่อ แม่นะคะเพราะว่าเราจะทำยังไงเนาะจะได้เจอผู้ชายคนนั้นอีกทีนึงเพราะว่าตอนนั้นน่ะแม่เรา save ไม่ได้ save เอาไว้เออ ตอนนั้นนี่ไม่ได้ save เอาไว้นะคะ ก็จะเราจะต้องไปที่ เอาเดี๋ยวนะขอครั้งก่อน อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ได้สร้างขึ้นมานะคะเป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มเอ่อแบบนี้เนาะ ก็สร้างขึ้นมาลาลิสก็มาเป็นหัวหน้านะคะ ก็ชื่อกลุ่มว่าลาลิสนะคะเพราะว่าไม่รู้ว่าจะให้ชื่ออะไรดีก็ กดไปที่ตรงนี้เนาะแล้วก็บวก เราจะจอยเป็นอันนี้นะคะ นี่ผู้ชายคนนี้ค่ะ เราก็จะชวนมาที่นี่นะคะ ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเราก็ชวนเขามาแล้วไม่ไป เดี๋ยวให้ลาลิสเราชวนเขามาที่นี่ก่อนนะคะ เห็นไหมเราเปลี่ยนสีโทรศัพท์แล้วนะคะเป็นสีชมพูสีสวยไหม นี่ลาลิสอยู่นะคะแต่ว่าเดี๋ยวก่อน นี่ไงมาแล้ว โอเคกลุ่มอันนี้เป็นกลุ่ม แบบเออเขาเรียกอะไรอ่ะ กลุ่มปลูกต้นไม้นะคะเป็นแบบคนที่ชอบปลูกต้นไม้นะคะ ขอลายอะไรอย่างนี้เนาะก็เราจะเริ่มจีบคนนี้นะคะ โอเคคนนี้ค่อนข้างจีบง่ายเลยเนาะ อ่ะเริ่มเปิดเล่นไป อืม ให้แล้วเขาดู ไม่รู้ให้อะไรก็ให้อะไร โอเคก็ เอ่อหัวใจเพิ่มแต่ว่าหลอดสีชมพูที่เป็นโรแมนติกไม่ขึ้นนะคะ ก็กดทั้งหมดเลยอะไรก็ได้นะคะที่มันช่วยเพิ่มเนาะ โอเค อ่ะหลอดโรแมนติกขึ้นแล้ว นี่น่ารัก โอเคแต่หลอดโรแมนติกขึ้นน้อยมากๆนะคะ เนี่ยแค่นี้เองอ่ะ โอเคไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวเราค่อยๆทำไปเรื่อยๆก็ได้นะคะอาจจะไม่ได้ภายในคลิปนี้เนาะ ให้ดอกไม้ไปกี่ดอกแล้ว ยังไม่ให้ดอกไม้เราเลย โอเคก็เออเดี๋ยวก่อน อืมอืมเออ อลิสหิวนะคะอืม จะให้มาทำบาร์บีคิวกินด้วย อ๋อหนูจะซื้อทำอะไรได้อีกหล่อโรแมนติกถามว่าตอนนี้สามารถเอ่อทำสิ่งนั้นได้หรือยังทำได้แล้วนะคะ แต่ว่าเอ่อ ยังไม่อยากทำอยากให้หลอดความรักเต็มเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปสั่งซิมคนนี้นะคะ คิดว่าเขาก็น่าจะอยู่ในเมืองนี้เหมือนกัน สั่งให้แบบหล่อๆนะคะอันนี้ยังไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่ โอเคโอ้ยเราที่หิวจะตายแล้ว โอเคเดี๋ยวให้ทำอาหารก่อน อาจะทำเป็น อุ้ยเดี๋ยวนะเขาทำอะไรกันอ่ะ อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวทำอะไรกินนี้อ่ะ อลิสหิวนะคะไม่ไหว เดี๋ยวไปทำอาหารกันก่อน โอเคก็เออคุณผู้ชายคนนี้ยังไม่หล่อเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปแต่งเองดีกว่านะคะ ให้เลยทำอาหารก่อนจริงๆเราจ้างคนมาแล้วเราก็ไปซื้ออาหารเขาก็ได้นะ แต่ว่าไม่เอาอ่ะ อ้าวเขามาทำอะไรคะ มาคุยด้วยเหรอ เออทำอะไรกับเขาได้บ้างไหนดูซิ โอเคก็ทำไปต่างๆนานานะคะ อืม โอเค เดี๋ยวต้องมากินด้วยเนาะ ให้หยิบมาหนึ่งจานพอนะคะ เดี๋ยวให้เขาฉีกกันแป๊บนึง เอออะไรกินยังถึงโอเคได้แล้วนะคะ อ้าวนั่งนอนตรงนี้เลยเหรอ แล้วฉันทำแล้วเขาได้อ๋อเดี๋ยวฉันเขาไปที่บ้านดีกว่า เราไปทำหลอดโรแมนติกให้เต็มที่บ้านนะคะ สมมติพอแต่งงานกันแล้วเนี่ยมันจะเข้ามาที่เอ่อ มันจะเข้ามาที่ครอบครัวเราด้วยหรือเปล่าเราสามารถให้เขาเข้ามาในครอบครัวเราได้นะคะ อ่ะก็เดี๋ยวเราจะมาทำกันนะ อันนี้ใส่หูวันนี้ใส่หูฟังแมวแล้วนะ โอเค โอเคเข้าแก้เข้าบ้านแป๊บนึงนะคะเข้ามาถึงแล้วอันนี้เรา เราไฟปะ แล้วคนคนนั้นเขาจะเข้าได้ไหม ต้องเปิดประตูก่อนนะคะโอเค เออเดี๋ยวก่อนโอ้โอ้เออเออเออ โอเค เออเดี๋ยว แต่เราจะมาแบบ อันนี้แบบปกติก่อนนะคะมูฮูแบบปกติก่อนแล้วค่อยมามูฮูถึง มูฮูแบบที่ต้องการให้มีลูกเนาะ ทำสองอย่างเนาะ โอเค ให้อลิสมาชวนเขาเองเลยจะดีไหมเนี่ย อ้าว โอ้ย โอเคนะคะเข้าไปทำกันในบ้าน เปลี่ยนชุดนะคะนอน อ๋อเฮ้ยโอ้ยจะสิไหนดูหลอดโรแมนติกสิ โอ้ยจะเต็มแล้วนะคะ อ่ามันขึ้นมาเป็น อะไร Lovers อุ้ยอ๋อเป็นคู่รักนะคะ น่ารัก โอเค อืมเดี๋ยวต้องเข้าไปแต่ง ผู้ชายคนนี้ด้วยใช่ไหม โอเคเอาเสร็จกันหรือยัง โอเค ออกมาจากเรียนนะคะ อยากได้ลูกผู้หญิงของเราเราต้องกินของหวานใช่ไหม แยมแล้วกันมีแยมอยู่ ใช่ ไม่อยากเชื่อว่าเราสามารถจีบได้ภายในวันเดียวจริงๆเราสามารถเล่น กับ แฟนกับคนซิมกับคนนึงได้นะคะแต่ไม่แต่ไม่ได้เล่น challenge มีลูกหนึ่งร้อยคนไม่จำเป็น อยากเห็นว่าข้างในมันเป็นยังไงอะแบบ ไม่ซูมมันซูมไม่ได้ นี่คนใช้โรแมนติกขึ้นแบบ เยอะมากทุกคนดูดิเต็มแล้วอ่ะดูดิ เออเจ๋งมาก โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวให้นอนด้วยนะคะ โอเคเสร็จแล้วก็นอน เสร็จยังเนี่ยใกล้เสร็จแล้วมั้ง น่าจะใกล้เสร็จแล้วนะคะ โอ้โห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  นอนดีกว่า ลิสนอนนะคะเฮ้ยเดี๋ยวยังนอนไม่ได้ดิต้องไป เอ่อตรวจครรภ์ก่อนนะคะ ไปตรวจครรภ์ก่อนเนาะ เอ่อถ้าไม่ได้เนี่ยยังไงเดี๋ยวเราจะได้ ทำต่อเนาะให้มันไป ตรวจครรภ์ก่อนนะคะ ไหนดูซิสัมผัสได้ถึง ทารกน้อยหรือเปล่า ว้าวจริงๆด้วยอ่ะ เราต้องไปบอกก่อนใช่ไหมโอเค เนี่ยฉันท้องอ่ะ จริงเหรอ พอเสียงได้แบบไหม อ้าวดูมีความสุขมากนะคะ เดี๋ยวเรานอนดีกว่าเนาะ ไปนอนนะคะ ออลิสง่วงเนาะ เดี๋ยวต้องไล่เขากลับบ้านด้วย เดี๋ยวอลิสนอนก่อน ให้เวลาเลยไปไป ก็ดีเนาะอยู่นี่ไม่ปลุกอลิสด้วย กลับแล้วมั้ง เออยังไม่เต็มอีกเหรอคะ โอเคเออเล่นไป อ่ะเดี๋ยวนะอะไรเกิดขึ้นเหรออะไรอะไรอะไรเดี๋ยวดูก่อนนะ
ไม้ที่มออะไรวะเป็น มอม้ามหันอากาศไม้ตรีระยักษ์
ไม่มีไข่
ไม่โทร
ไม่ไม่ไหม
ไม่ไม่ไหม
มันอะไรไหมมันไหมมาลายพูด
ก็ไม่มีอะไรนะ
ที่ภาษาพูด อันนี้เราใช้เราเน้นการเหมือนกับใช้ภาษาพูดพูดถึง
อ้าว น้อง น้องอยู่ไหน น้อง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  น้องไปแล้วอ่ะ น้องไปแล้วเข้าไปไหนแล้วเข้าป่าไปแล้ว ไม่เป็นไร เล่นเวลาก่อนเลย เต็มแล้วนะโอเคเต็มแล้วนะคะ เต็มแล้ว ทะเลสู่เร็ว เต็มแล้ว ต้องขึ้นโรแมนติกเลยนะคะโอเค เขาไปทำอะไรกันน่ะ อ๋อตอนนี้ เดี๋ยวเราให้อลิสเอาไปทำงาน สวนก่อนนะคะ จริงๆเราควรเอ่อ จ้างคนมาช่วยทำงานหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้แบบอลิสก็ เอ่อทำงานไม่ไหวนะคะ อันนี้เดี๋ยวมาขายทิ้งเลยเนาะ แล้วก็อันนี้มาขายทิ้งทั้งหมดด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวต้องมาใส่เอ้ยเดี๋ยวนะ เออเออ โอเคทำได้เหรอเดี๋ยวเราเรียกของน้องลามาออกมาด้วย <laughs> ไม่อยากรู้ว่าจะทำในนี้ได้นะถ้าทำได้เนี่ยจะทำให้ดู <laughs> อะไรขนาดนี้อ่ะไม่อยากจะไม่อยากจะเข้าใจแล้วว่ายังไง อันนี้นะคะใครอยากให้ เอาไปเล่นเป็น one hundred baby challenge ก็บอกเลยเนาะเพราะว่าเออเดี๋ยวเนี่ย
เฮ้ยเจเอาไข่มาให้น้องดิ
ตัวจาก
หรือว่าเรา
น้องๆอันนี้นะคะที่แบบได้มาเอาไปเล่น
ไข่ดาวอ่ะ
one hundred baby challenge จริงๆมันมีมานานมากนะคะ challenge นี้
เจ๊ หนูเอาไข่มาให้น้องดิ
อลิสเออขายของอยู่
ไข่ ไข่ดาวไข่ดาว อยู่บ้านไง
เวอร์ อะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขาย เออน้องลาไม้อยู่ข้างในนะคะ
เดี๋ยวมีแล้วกันนะเดี๋ยวเรากลับไปก็เอาแล้ว
มาเรียกลามาออกมาเร็วอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไง ลามาออกมานี่เร็ว อ่าทำไมคุณนี่ได้แล้วอ่ะโอเคเดี๋ยวไปให้อาหารก่อน
เสร็จซื้อมาให้น้อง น้องไม่เอามา
จริงด้วยทุกคนเดี๋ยวเนี่ยจะต้องซื้อเอ่อเปลเด็กก่อนนะคะ อืมเราอาจจะต้องเชื่อมห้องนอนกับห้องคอมเพื่อทำให้มันเป็นห้องนอนเด็กตอนโตนะคะ ทำไมดี เราไม่สามารถเอาลูกไว้ในห้องนอนได้อะ พื้นที่ไม่พอ หรือพอไหนดูซิ อะไรอ่ะ อ๋ออันนี้ อืม เราจะต้องซื้อเปลเด็กเข้ามาใช่ไหม เดี๋ยวดูสิ อืม ในส่วนของเปลเด็กนะคะนี่อันนี้เดี๋ยวเนี่ยจะ เลือก สีชมพูแล้วกันเนาะอยากได้ลูกสาว เวลาลิสเดินไม่ได้อะ เอาไว้เอาไว้ฝั่งนี้ก็ได้เอาห้องนอน ก็อยู่ห้องนอนก็ได้ ทำ โอเคไว้ตรงนี้นะคะ โอเคเสร็จแล้ว ตอนนี้เราลิสอยู่ไหน อ๋อรู้แล้วทำไมที่นี่ได้เขากลับแล้วนะคะต้องคืนลามาต้องรักษาลามานะคะ ลลิสไปใส่อาหารอยู่ลามาแบบสกปรกมากอะ น้องลามา เอ่อความสัมพันธ์เป็นเอ่อ ถือว่าความสัมพันธ์นะคะ ดีมากๆตอนนี้ อ๋อแล้วลามาเข้าไปแล้วเรียกเขามาก่อน ลามาออกมานี่นะลามามานี่เร็ว โอเคลามาออกแล้วเดี๋ยวเอามา คุยกับน้องนะคะแล้วก็เอามา เดี๋ยวต้องมาคุยกับน้องจะเอาเอาเอา มาคุยกันนิดนึงจะได้เพิ่มค่า เพิ่มค่าเพื่อนนะคะเพิ่มค่าความสนิทเออ ให้อาหารน้องด้วย เดี๋ยวไปดูน้องไก่ น้องไก่โอเค เออมีไข่ ไหนไม่มีไม่มีไม่มีไก่เอ้ยไม่มีไข่ไก่อะมี ไม่มีไข่นะคะ โอเคเดี๋ยวเราเอ่อให้ลลิสมาเย็บผ้าต่อก่อน แบบใส่อันนี้อ่ะเดี๋ยวลิสแบบน้ำก่อนดีกว่า เออลิสต้องเหม็นเหม็นนะคะเหม็นเหม็นแบบน้ำก่อนแล้วก็กิน แล้วก็หิวด้วยใช่ไหมโอเค อืม ก็มีสตรอเบอรี่ไหมอ่ะ เดี๋ยวลองดูก่อน Order Delivery นะคะ อยากได้สตรอเบอรี่อ่ะ มีแต่เชอร์รี่นะคะ ต้องกินอะไรได้บ้างอ่ะ เออไม่มีสตรอเบอรี่หรอ เดี๋ยวเราไปดู แค่ผักผลไม้ดีกว่า อืมใช่ผักผลไม้นะคะ เออ ไม่มีสตรอเบอรี่จะมีเป็นอย่างอื่นแทนอันนี้สตรอเบอรี่เหรออันเดียวเลยซื้อเลย เออแล้วก็จะเอาเชอรี่ด้วยนะคะซื้อมาเผื่อ อืม เราจะปลูกแบล็คเบอร์รี่นะคะ แล้วก็บลูเบอร์รี่ด้วยเนาะโอเค แล้วเราก็โทรสั่ง แบล็คเบอร์รี่ไปนะคะ ปกติเวลาเนี่ยไม่ได้เล่นเนี่ยก็แบบซื้อมาอยู่แล้วนะคะ ชอบซื้อเอ้ยเดี๋ยวนะวันนี้วันอะไร วันนี้นะคะเป็นวัน แห่งการอะไรเอ่ย อ๋ออาหารรสเผ็ด เอาตายแล้วอลิสไม่ได้มีพริก ต้องสั่งพริกด้วย ขอโทษ เออต้องสั่งพริกนะคะ เอาไงดีล่ะ ไม่มีอะไรเผ็ดๆเลยเหรอ ตายแล้วเอาไงดีล่ะ ตอนนี้ต้องไปงานแข่งเขาอ่ะ เดี๋ยวเราดูก่อน เออดีอะ อะไรดีๆคะไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ เออเราสั่งมาได้ไหมอ่ะถือว่าผิดไหมก็ไม่ผิดนี่นาเขาไม่ได้บอกว่าห้าม ห้ามสั่งปะ โอเคสั่งมานะคะเออ เป็นอะไรดีเอ่ย ไม่รู้ว่าเลยจะเผ็ดอ่ะ มีต้มยำไหม เออน่าจะไม่มีต้มยำเออเอาไงดีอะ เอาอันนี้ก็แล้วกันนะคะทุกคนหืมสั่งไปเนาะ โอเค อันนี้อาบน้ำเสร็จยังเสร็จแล้ว โทรเลยโทรเร็ว โทรสั่งนะคะต้องโทรสั่งสองรอบ โอเคลลิสง่วงแล้วก็หิวด้วยนะคะ เออง่วงแล้วก็หิวด้วยแต่ว่า เดี๋ยวให้โทรสั่งไปก่อนเดี๋ยวเราต้องมาคลีนนะคะคลีนตู้เย็น โอเค คลีนเนาะทำความสะอาดจานอะไรเนาะอาหารที่เราเสียนะคะ ได้สั่งอาหารไปแล้วโอเค เนาะเอามาล้างนะคะ ก็ดีจะได้เพิ่มค่าความรับผิดชอบเนาะ
มีเพลงไม่เป็น
แล้วก็รอ Grab มาส่ง อ้าว อ๋อ นี่ไง Grab มาส่ง
จีบอกให้ตรวจก็
Grab ใส่ชุดนี้เนี่ย
มีความผิดด้วยไม่แก้
มาแล้วนะคะ อ่า อันนี้เป็นอาหารเนาะ
หนักเป็นหนักอะไรเงี้ย สี่นี่เนี่ย
อ้าว เข้าไปเลยเหรอ มาวางไว้ให้นะคะ โอเค
ทำจิตด้วย
เดี๋ยวเราเอาเก็บใส่กระเป๋าก่อน
บับเบิ้ลทุกตัวอ่านแล้วเราไม่ไม่สลับกันใช่ไหม
ต้องเปิด เราต้องเอามาวางก่อนใช่ไหม
ตอนแรกแห้งอะไรใช่ไหมตอนแรกแห้งอย่างนี้แล้วตากแดดมันมันแห้งก่อน
โอเคเดี๋ยวเอาวางตรงนี้นะคะ
ค่ะ
โอเค เอ่อ กินอยู่เหรอ
ค่ะแม่
โอเค
โอเคป่ะ เสร็จละ
เดี๋ยว เดี๋ยวเออ delivery ทำไม่ส่ง
แต่ตอนแรก แต่มันเป็นตอนที่บอกว่างั้นวันนี้เราไปตกปลากันเถอะ
เออ delivery มาแล้วโอเค เออ เปิดมาแล้วเนี่ยค่ะอาหารโอเคเดี๋ยวเราให้ลาลิสมารับ
ก็มันก็ไม่แต่มันต้องไม่ได้ นั่นแหละแต่ตรงที่ไม่ได้ไง
อันนี้ก่อน
ไม่ได้ก็ใช้ก็พยายามตั้ง แต่ก็ใช้นี่นะตรง นี่เอาไปที่กันสิ่งเล็กไว้
ขอบคุณที่เอามาส่งให้นะคะ
ไปเอาให้กินข้าวค่ะเด็กๆ
เข้าไปเลยค่ะ เขาก็จะมาวางไว้ตรงโต๊ะใช่ไหม โอเค คลิปนี้น่าจะไม่สำเร็จทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแบบไม่ต้องไปทำธุระแล้วเนาะ มาเปิดถุงก่อน ถุงเลย โอเค อะไรสิวด้วยนะคะ อ้าว เออของไหนอ่ะ ของไม่อยู่ในตัวลาลิสอ่ะ ในนี้เหรอ เดี๋ยวเปิดดูก่อน เดี๋ยวเปิดดูเร็วอ่าจริงด้วยของอยู่ในนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวให้ลาลิสกินสตรอเบอรี่นะคะ อ่ะไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่อันนี้ สตรอเบอรี่ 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 เออกดผิด อ่า สตรอเบอรี่นะคะ is สตรอเบอรี่นะ กินสตรอเบอรี่ อ่าจะได้ลูกสาวนะคะ โอเค เออ เดี๋ยวลิสจะต้องไป งานเขานะคะ อันนี้เนาะ ยังไม่ถึงเวลาใช่ไหม เออเขาเริ่มตอน อ๋อ โอเค เป็นตอนห้าโมงเย็นนะคะ ได้ได้เดี๋ยวให้ลาลิสเออ เอาอาหารไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราดูซิว่า อาหาร อาหารนี้น่าจะไม่ค่อยเผ็ดด้วยลาลิสไปนอนแล้ว อืม โอเค
เดี๋ยวเขาช่วยนะตื่น
อลิสได้เวลาไปยังยังไม่ได้นะคะนี่เพิ่งเก้าโมงกว่าเองอลิสจะอ้วก
ยังไม่ได้เท่าไหร่แก้วน้ำเลย
เออน่าจะกินเผ็ดไม่ได้หรือเปล่าน่าจะใช่นะคะ น้องน่าจะกินเผ็ดไม่ได้เนาะ ลามะ ใส่อาหารให้ลามะแล้วนะอยู่นี่ เออ ไหนดูซิ เดี๋ยวเอางานของลาลิสนะคะมาตั้งก่อน สำหรับไอ้สองคนนี้ไม่รู้มันคืออะไรอ่ะ เขาเชิญเราไปอ่ะ เอามันไปก็ได้ เออโอเค เดี๋ยวเรา ไปหาเขานะคะ มาแล้วเอาทำไมใส่ชุดนี้อะลาลิสทำไมใส่ชุดนี้ อ่าเขาเชิญมาที่นี่นะคะ
อาเจ๊ แป๊บเดียวก็จบแล้วนะ
โอเคอันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยสวยอ่ะ
หน้าเจ็ดนะ
กดไม่ได้
หน้าแตกก็คือเล่าเกี่ยวกับปลาในเมืองไม่ยอม
เดี๋ยวเรามา สวีทหวานแหววที่นี่ก็ได้นะคะ
หน้าเก้า
เออเขาอยู่นี่กันเนาะ เออเออแล้วผู้ชายไปไหนแล้วอะลา
หน้า
ลิสปล่อยเขาไปได้ไงเนี่ยเออ เออคนนี้ใครอะคะ
หน้า
อลิสเล่นได้ไหม ไม่ได้นะคะอลิสเล่นไม่ได้ อะ
หน้าสิบสาม
ว่าสวยจังเลยอะ
หน้าจบที่หน้าสิบสี่
รู้สึก
มาเจ็ดละ
เออ
เอามาแปดละเหลือหน้าเจ็ดสุดท้าย
อันนี้ใช่อันที่ได้ไปไปโหลดมาหรือเปล่า น่าจะใช่นะคะเขาทำสวยมากเลย
เรามาเป็นที่แล้ว
อันนี้ไปโหลดก็ไม่รู้
อ่ะตอนนี้ เราเท่ากับพักไปตรงนี้
อันนี้บ้านใครคะเนี่ย
สี่ห้าหกเจ็ดสี่หน้า
อ๋อบ้านหลังนี้ก็น่าจะโหลดมาแหละ
แล้วอดสี่วัน แปดเลยสองสอง
เดี๋ยวนะใครโกรธอะอะไรใครไปทำอะไรเขาเปล่า
ทำได้เหลือตรงนี้นะ
อ๋ออยากเข้าน้ำโอเค
ตอนเรียนเนี่ย
อลิสกลับบ้านไหมเธออลิสกลับบ้านนะ
ชั่วโมงหน้าชั่วโมงที่ทำ ที่แบบ แต่
อ๋อห้องน้ำตรงนี้ก็มี
ลืมวัดปีใหม่
อาเธอไปเข้าห้องน้ำก่อนละลิส ไปเข้าน้ำก่อน
สนุก
ไปคุณอลิสไปเข้าน้ำก่อนเลย
มาลื่นเหรอปีใหม่จะนอนบ้าน
เดี๋ยวชื่อแตก เดี๋ยวเข้าน้ำชายได้ปะ
ไม่รู้ว่า รู้ก็ได้
ไม่ได้นะ
มาทานข้าวลูก
โอเคเอ่ออลิสเข้าเร็วๆเร็วอลิสออกมา ในตัวมีไม่มีเลยเหรอโอเค อ่าเดี๋ยวเราให้ลาลิสมาปิดคลิปก่อน ลาลิส เอาชุดสีนี้เปลี่ยนชุดก่อน เดี๋ยวเราให้ลาลิสใส่ชุด ตัวที่ไม่เคยใส่ดีกว่า อันนี้นะคะไม่ได้ใส่เลย นี่นะคะชุดนี้คือเราเราชุดน้องจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวหมดเลยไม่รู้ทำไมนะคะใส่ชุดไหนก็ตามเนาะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะคะลาลิสก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ลาลิสด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาลิสไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย